พี่น้องเอ้ยน้ำท่วม นาข้าวแถวนี้น้ำท่วมครับเขตอ่า สุรินทร์ศรีสะเกษครับต่อเขตกันครับบ้านอะไรนะเนี่ยตำบลสวายอำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษครับบ้านท่าคอยนาง เขตนี้มันสุรินทร์กับศรีสะเกษนะเชื่อมกันนะเนี่ยมันเป็นแหล่งรับน้ำพอดีเลยครับ โอ้รถมอเตอร์ไซค์ผมจะไปได้ไหมเนี่ย เสี่ยงดูนะครับทุกคน โปรดระมัดระวังครับว่า ป๊าดเป็นทะเลเลยเนี่ย โอ้โห ผมว่าจะไปห้วยลำพอกด้วยจะไปถึงไหมเนี่ย น่ากลัวมากเลยอะ ฝั่งนี้สูงเป็นถนนนะฝั่งนี้ค่อยชั่วเนี่ยเป็นท่วมอยู่ท่วมแบบ เออมันก็ค่อยไปเนาะค่อยเป็นค่อยไปทางนี้แต่ว่า เหมือนถนนนะเป็นเขื่อนเลยนะครับเนี่ย ดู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 น้ำท่วม เออข้าวไปไหนหมดเนาะข้าวอ่ะโอ้ยสงสารข้าวเมื่อไหร่จะไอ้นี่เนาะกำลังตั้งท้องเลยข้าวอ่ะ ไม่ นึกว่าแต่อ่างเก็บน้ำมาเนี่ยไม่ใช่อ่างเก็บน้ำนะครับทุกคนนี่มันเป็นน้ำท่วม นี่คือน้ำท่วมของแท้เลยนะไม่ใช่อ่างเก็บน้ำเด้อ น่ากลัวมากเลยอ่ะโอ้ยถนนมันดับเนี่ยไงเนี่ย ล้างรถเลยดีกว่าถือโอกาสล้างรถเลยอ่ะ อ๋อ มีรถมาไหมเนาะ โอ้ ตาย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 ข้าวจะเหลือไหมเนี่ยอย่างเงี้ย อือเป็นสะพานตรงนี้เนาะ ทางนี้จมเลยฮะเหมือนกันเลยอ่ะมันก็จมไปทางนี้ไปสำโรงทาบนะเป็นช่วงช่วงนี้ แถวนี้มันเป็นแอ่งรับน้ำพอดีฮะแอ่งน้ำที่เป็นแบบ แอ่งกระทะแหละพูดง่ายๆก็แอ่งกระทะนี่แหละพื้นที่รับน้ำมาแหละ อู้ไปทางบ้านท่าคอยนาไง ฝั่งอำเภอปรางกู่ศรีสะเกษนะตำบลสวายก็ท่วมนะผม แต่ผมจะมาฝั่งนี้ว่าจะไปห้วยลำพอกมาเจอสภาพนี้ก่อน ขับไปเรื่อยๆฮะถึงสะพานฮะจะไปได้ไหมฝั่งนู้นนะ ดูเด็กๆเขาก็มาเล่นน้ำกัน <laughs> โอ้ยบ้านหลังนี้ โอ้โอ้โอ้ยจมจม จมจมจม <laughs> ตกหลุมไม่รู้เรื่องเลย ตึกสะดุ้ง โอ้ยตึกสะดุ้งน่าสนใจมากเลย โอ้ย โอ้ยตกหลุม รถผมอย่าดับเด้อ <laughs> เปิด ไม่รู้เราเป็นอ่างหรือเป็นนาเป็นทุ่งนานะครับ <laughs> จริงๆมันก็เป็นทุ่งนาครับบ้านคนอยู่อาศัย ไม่มีหรอกอ่างแถวนี้เป็นทุ่งนาเป็นนาลุ่ม เขาก็เตือนไว้ป้ายนะโอ้เอารถขึ้นมาไว้บนเลยครับรถเกี่ยวข้าวอ่ะ โอ้ยลำห้วยอ่ะ โอ้ย จอดรถอยู่ตรงนี้ก่อน ว่าจะจอดรถอยู่ตรง นี่แหละห้วยชื่อห้วยอะไรไม่รู้นะ ชื่อห้วยอะไรเนาะเนี่ย พืช ห้วยห้วยทับทันหรือเปล่าที่มันไปประจบกันเนี่ย เดี๋ยวต้องอ่านชื่อป้ายตรงนั้นนะครับน้ำโอ้โหหลาม เนี่ยทางนี้มันเป็นทางลัดไปแบบศีขรภูมินะไปสุรินทร์นะมันใกล้ๆนะมันไม่ไกลเท่าไหร่นะ ปื๊ดอย่าตกลงไปเลย ลอยคอไปเกาะต้นไผ่นั่นแหละถึงจะรอด <laughs> ต้นไผ่หรือต้นอะไรนะ ถึงจะรอดก็ออกไปไม่ได้ โอ้แถวนี้ถ้าเป็นขุดลอกเนาะให้มันเป็นในเนี่ยแต่แถวนี้ก็ทำนาปรังนะ เขาทำนาปรังในย่านนี้ไม่ต้องห่วงหรอกเขามีน้ำเขามีแหล่งน้ำเนาะ ถ้าแบบว่าขุดลอกแบบขยายเนี่ยให้ลึกนะ ทำนาปรังไม่ได้ไม่หวั่นไม่ไหว ย่านนี้มันเป็นแถวเขตไออ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกอยู่แล้วนะมันใกล้ๆกันนะ มันเป็นแหล่งน้ำ โอ้คนมาหาปลงหาปลา ฝั่งโน้นไม่เต็มคาราเบลเลยผมว่าจะไปไทยยังมาตหมู่บ้านนั้นมันมันน่ากลัวมากทาง ตรงนี้เขาเรียกว่าสะพานแก่นเมธีนะครับ โอ้โหจบ ยินดีต้อนรับตำบลกุดหวายนี่แหละที่เป็นห้วยลำพอกแล้วครับ เนี่ยแถวนี้มันเหมาะที่กับการจะเป็นเขื่อนเป็นอ่างนะแต่มันเป็นทุ่งนาที่แบบของชาวบ้านไม่ใช่เป็นที่สาธารณะนะครับ ทำที่สาธารณะมันก็ อันนี้ได้นี่มันเข้าเขตศีขรภูมิแล้วนะครับเนี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยดูดูน้ำ อ๋อ เต็มคาราเบลเลยอ่ะ ข้าวกำลังตั้งท้องเลยกำลังออกรวงเลยอ่ะ จะรอดไหมเนี่ยข้าวอ่ะ โอ้โห เหมือนทะเลทรายเอ้ยทะเล <laughs> ทะเลน้ำจืดเลยอะ อุ้ยใส่มองได้นะเนี่ยแต่ว่า ถ้ามันไม่ท่วมนานแบบอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะเนี่ยแต่น้ำมันฝนมันจะมาอีกนะก็ว่า แล้วข้าวมันแบบข้าวแบบกำลังแบบ ตั้งท้องเลยอะ ปีนี้น้ำมันมาช้าเนาะถ้ามันมาเร็วกว่านี้ช่วงประมาณเดือนสิงหานี่ก็ได้นะกลางเดือนสิงหาเนี่ย ดูดูดูฝั่งนี้โอ้โหไม่ต้องไปหมู่บ้านโน้นหรอก เดี๋ยวผมก็ลุยลุยน้ำอีกเอารถผมอย่าดับเด้อค้ำคูณเด้อลูกเด้อ <laughs> ลูกให้คำให้คูณเด้อลูกเด้อลูก พอสิพาเที่ยว พาอีพอเที่ยวใช่ไหมพาอีพอสิพาเที่ยว โอ้ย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  อาจอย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  มันท่วมแล้วตรงนั้น <laughs> แล้วจะทำยังไงเนี่ย จะไปรอดไหมอ่ะ ถ้าไฟดับถ้าดับกลางไอ้นี่ทำไงเนี่ยอย่าดับเลยโอ้ยซาซานะเป็นไง <laughs> อย่าดับเด้ออย่าดับ นี่อะไรเนี่ย โอ้ทำไม่ได้เนี่ยอย่างนี้ไม่ได้เนาะ มันมันที่เลี้ยงไอ้นี่หรือเปล่า ที่เลี้ยงสัตว์หรือเปล่าเนี่ย ที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอ่ะ ตำบลกุดหวาย อำเภอศีขรภูมิ รถเมื่อกี้เขาก็ขยงขยง <laughs> ไม่รู้ ทางอย่างนี้มันก็ต้องไปนี่อยู่แล้วนะ มันจะดีได้ไงนะแบบมันท่วมอะถนนมันพังนะเนี่ย ต่อให้ทำดีแค่ไหนก็พังนะครับ นกกระสานกกระย่างเกาะกินน่ะ เกาะ เกาะไอ้นี่เลยนะครับ โอ้ยข้าวที่มันออกทีหลังอย่างนี้ก็พอได้ ทำนาปรังไปเถอะ แถวนี้เขามีน้ำทำนาปรัง ท่วมมาเขาก็ไม่คงเอ่อ รอนี่แหละรอแบบว่าน้ำมันจะไปไวนะเขาก็ได้ หมู่บ้านชนบทเราสุรินทร์ฝั่งสุรินทร์นะ เขตศรีสะเกษตรงสะพานข้ามนั่นแหละมั้งเมื่อกี้ ส่วนมากไอ้ตรงเขตต่อแดนมันจะมีแบบสะพานข้ามนะ มีคลองมีห้วยอะไรต่างๆนั่นแหละ โอ้ ที่กว้างนะมีพื้นที่กว้างมากเลยอ่ะ ไม่ใช่แบบว่า น้อยๆนะบริเวณทุ่งหญ้าที่เป็นที่ลุ่ม เป็นพื้นที่รองรับน้ำเลยแหละที่มาจากเขาพนมดงรัก ที่ออกสู่น้ำน้ำชีนี่แหละ ที่น่าจะมีถนนกั้นอยู่ หรือว่าถนนเนี่ยไปในเขื่อนหรือเปล่า เนี่ยฝั่งนี้ไม่ท่วมเนี่ยฝั่งเนี้ย ถนนมันกั้นอยู่นะถนนมันช่วยเออถ้ามันมีแบบสะพานหรือท่อท่อระบายไปเนี่ยเดี๋ยวมันที่ค้างอยู่ตรงนี้นะระบาย มันระบายไม่ช้าหรือเปล่าโอ้ยฝั่งนี้ ฝั่งนี้ถนนดีนะครับ ฝั่งนี้โชคดีมากเลยเนี่ยไม่ท่วมนะ ปื๊ด ดูฝั่งนี้ ไร่นาสวนผสม กับมะพร้าว กินได้เลยมะพร้าวอ่ะ อ๋อเนี่ย เป็นเดือนมันพอได้นะข้าวนะแต่จมนานนะเน่าเหมือนกันนะ จะไปยังไงเนี่ยไป อำเภอสีขอเลยว่าเนี่ยจะข้ามไปฝั่งศรีนรงค์ได้ไหมเนี่ย จุดไหนล่ะไปศรีนรงค์ ลืมแล้ว บ่อน้ำอีสานแรงจริงๆเลยหน้านี้ ทำไมอีสานถึงเขียวอย่างนี้วะ สมัยก่อนอีสานแล้งไม่ใช่เหรอทำไมสมัยนี้อีสานท่วมมากมาย สมัยก่อนอีสานก็ท่วมนะครับแต่มันไม่มีแหล่งกักเก็บน้ำเอาเล่นอย่างนั้นครับ ถ้ามีแหล่งกักเก็บน้ำมันก็ไม่ท่วมเอ้ยมันก็ไม่แล้งอ่ะน้ำเนี่ยอย่างนี้นะถ้ามีเป็นเขื่อนอ่างเก็บไว้มันก็อยู่ ถึงเนี่ยอย่างนี้ ใช้ทั้งปีนะครับแต่มันไม่มี แหล่งกักเก็บน้ำที่มันมีเยอะๆครับ ทุกๆตำบลทุกๆอำเภออะไรอย่างเงี้ย เขตนี้มันเป็นเขตน้ำมากกว่าอำเภอสุเทพ เขตว่าแบบ ที่ต่ำแล้วยังต่ำสูงแถวนี้ไม่ได้ แถวนี้ก็แหล่งปลาเลยแหละ แหล่งปลาแหล่ง ชาวบ้านเนี่ยพาชมชมหมู่บ้าน อีสานใต้บ้านเราไปเลย ชมน้ำแล้วก็ชมหมู่บ้านบ้าง แถวนี้ทำนาปรังนะผมมาช่วงนั้นอ่ะช่วงเดือนเมื่อ เมื่ออ่าอะไรนะช่วง สงกรานต์นั่นแหละประมาณนี้ก็ทำนาปรัง สงกรานต์ปีที่แล้วปีที่ผ่านมาเนี่ย สงกรานต์ที่เดือนที่ผ่านมาสงกรานต์เมษายน มาสตาอีสานเนี่ยรถค้าขายเป็นพวง พยายามพยายามคุณยายพยายามคุณป้า อืมฝั่งนี้ก็พอได้นะฝั่งนี้เท่าไหร่นะ น้ำที่ลงขึ้นมาเยอะแล้วก็ไม่ได้ข้าวข้าวมันพอ มันงามนะฝั่งนี้ ถือว่าเป็นที่สูงขึ้นมาหน่อยนะฝั่งนี้แต่ฝั่งนู้นเป็นพื้นที่รองรับน้ำแล้วเป็นอ่างเป็นแอ่ง เป็นแบบแม่น้ำนะแม่น้ำลำคลองห้วย ก็ท่วมขึ้นมานะน้ำท่วมขึ้นมานาข้าว เจริญหูเจริญตานะถนนเส้นนี้ ตำบลกุดหวายนะครับบ้านนี้ก็ถือว่าใหญ่นะในตำบลนะ บ้านกุดหวาย อำเภอศรีขอรภูมิ บ้านกุดหวายตำบลกุดหวายอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ โอ้ยวัดเป็นที่อลังการ อยู่ที่ถนนเลย ก็หมู่บ้านใหญ่นะค้าขายอะไรก็พอได้อยู่นะ คนเยอะ ปิ้งไก่อยู่ริมทางกินไส้กรอก ทอดลูกชิ้นอะไรเนื้อทอดไก่ ก็ขายได้นะส้มตำ หมู่บ้านใหญ่ห้วยลำพองก็ใกล้ๆอะไร แต่คนก็หาแหล่งหา ปลาอะไร อยู่แถวห้วยนะเยอะนะ แต่ผมจะไปถูกจังถูกจุดมันหรือเปล่า เห็นเขาโพสต์ลงทุกวันนั่นแหละน้ำท่วมน้ำล้นน้ำไอ้เนี่ยตักปลาเอาเอา ทั้งทอดทั้ง หมกกินอยู่ตรง ห้วยตรงอ่างอะไรแหละ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ Google Map นะเนี่ยผมไปแบบเสี่ยงไปเลยตรงไปเลยเนี่ย ผมเสี่ยงไปแบบตรงๆไปเลยอ่ะผมไม่ได้ใช้ Google Map พาไปว่าไปจุดไหนจุดไหน โอ้โหหาปลากันอย่างนี้เลยน้ำมาครับ น้ำอ๋อเส้นนี้มันเป็นเส้นแบบ น้ำเขาปล่อยมาจากอ่างนะมันเป็นเส้นปล่อยมาจากอ่าง โอ้ยเขาช้อนเอาอย่างนี้เลย ปลาซิวปลาสร้อยเนาะเอาไปทำปลาร้าปลาจอมได้ เออดักเอาอย่างนี้เลยเนาะ ปลามันมาจากน้ำนะ โอ้ง่ายมากเลยเนาะ เหมือนดักตรง <laughs> วิธีหาปลากันนะครับคุณยายก็ได้แล้วนะ ช้อนช้อนเอาเอาเขาเรียกอะไรเนี่ย เหมือนสวิงเนาะเหมือนกระด้งเลย ผ้าแยงที่จะทำได้เลยเนี่ยได้ปลาน้ำก็ขึ้นขึ้นมานะ อันนี้เป็นน้ำคลองน้ำท่วมไปจากห้วยตรงนี้ไม่มีใครกล้าเนี่ยอันตรายเพราะน้ำมันมุดลงเนี่ยเนาะมันเป็นแบบน้ำล้นลงไป อันตรายครับ นี่แหละห้วยทับทันนะครับที่เขามาหาปลาเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าห้วยทับทันนะตำบลกุดหวาย ก็กุดลอกนะ ไม่ใช่น้ำท่วมนะสะพานโชคชัย ห้วยทับทัน หาปลาได้อะ โอ้คนมาหาปลา ตายตายตาย น้ำ ตกใจน้ำ โอ้โหกระแสน้ำแรงมากเลยเนาะ ถ้าแบบ เหมือนน้ำตกไรฟอนเลยอ่ะ เนี่ย ประมาณนี้แต่น้ำมันใสเนาะมันไหลอย่างนี้เลยน้ำตกไรฟอนล่ะ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ ประมาณนี้เลยไหล น่ากลัวมากเลย แต่ที่โน่นน้ำมันใสเนาะ โอ้โห เวียนหัวเลยมองนานๆนะ น้ำท่วมเขตสีขอ เป็นตาย่านนะ น่ากลัวไหม น้ำน้ำน้ำเออ ท่วมสวนยงสวนยาง ทำนาปรังไปแถวๆเนี้ย นาปรังก็ได้ผลดี นานี้ก็ทำแบบด้วยเสี่ยงไปด้วยนะ แต่ก็ถ้ามันลดไวมันก็ได้ผลนะ ลงตาเลยน้ำท่วมอ่ะ มองเห็น ตอนนี้ตอนนี้ เขตอำเภอศรีขอนะครับ เชื่อมต่อกับศรีนรงค์นั่นแหละ อ้อยก็มี ยางก็มีข้าวก็มีนะครับ โอ้ยบ้านหลังนี้รอดน้ำท่วมอ่ะ ควาย เอาทีนี้ไปทางไหนต่อเอา จะไปตรงหรือจะไปเลี้ยว เอาเสี่ยงดูตรงดีกว่า <laughs> น่าจะไปทางตรงแหละ ทางตรง <laughs> ต้องเป็นทางตรงแน่นอน อำเภอศรีขอ ป้ายมันไม่ชัดนะป้ายชนบทบ้านเราไม่ได้ชัดอะไรมากมายนะ มันถึงอ้ายอย่างทางอย่างนี้แล้วตรงไหนเนี่ยเจอ ใครถามได้เนี่ยแล้วก็ป่ายางแล้ว ป่ายาง กรีดยางได้ท่วม ไอ้ฝั่งที่ท่วมนู่นเลยเขาก็คงไม่ปลูก ยางในไอ้นี่หรอก แต่มันไปได้หมดแหละมั้ง มันน่าจะไปได้หมดแหละ เมื่อกี้ทางลาดยางไปทางนั้นก็ไม่ไปมาไปทางเนี้ย เอ้ยมันอยู่คนละมิติเลยอ่ะจากน้ำท่วมแล้วมาเป็นป่ายางเนาะ ป่ายางนี่ก็น้ำก็มีนะ เมื่อก่อนมันเป็นที่ทำนานะไปเดี๋ยวนี้เอายาเอาที่นามาทำเป็นสวนยาง มันก็อย่าประมาณนี้นะแฉะแฉะหน่อยหน้านี้นะครับ หมู่บ้านจะอยู่แบบนี้ชนบทอีสานใต้เรา ประมาณนี้แหละ อยู่กันเมาะเมาะแม่แม่ตามมีตามฐานะของแต่ละครอบครัวเนาะแต่ดูแลฐานะก็ดีนะ <laughs> ดูบ้านก็รู้แล้ว ดูบ้านก็รู้แล้วฐานะแถวนี้เขาไม่ธรรมดา เออ ความหลากหลายของอีสานใต้บ้านเรา มี ไรนามี มีข้าวแล้วมียางแล้วมีอ้อยนี่แหละครับเนี่ยนอกจากทำนาแล้วก็จะมี ยางครับผสมกันเลย เอาทุ่งนามาทำอะไรสวนยาง สมัยเนี้ยเนาะ เมื่อก่อนมาทำแต่นาอย่างเดียวนะ ไม่ได้มีพืชเศรษฐกิจอย่างอื่นมาช่วย วันนี้มีอย่างนี้แล้ว เริ่มทำเองอย่างแบบแบบนี้ยาง สวนยางเยอะต่อไปสวนยางจะเยอะกว่านาอีกแล้วเนี่ยมันได้เงินดีกว่าทำนานะเขากรีดเองไม่ได้จ้างอ่ะ ได้จ้างเขา นานี่ต้องจ้างรถอย่างเดียวนะเนี่ยคนเดียวไม่ไหวนะ ถ้ากรีดยางนี่เขากรีดเอง เขาก็พอได้นะ พออยู่ได้ จากน้ำยางนี่แหละขายพออยู่ได้ได้เงินไวกว่าทำนา แต่กรีดเอาน้ำมันขาย ใช้แรงอย่างเดียวบางคนทำไม่ได้ก็จ้างเขาเหมือนกันแหละ ขายได้หมดนะครับเนี่ยไม้ยูคงยูคาเนี่ยปลูกริมถนนเนี่ยตัดขายได้หมดได้เงิน คนเขาอยู่แบบอย่างนี้เขามีแบบที่ที่มีทางนะทำนาทำสวนทำไร่ ก็อยู่รอดนะ ก็อยู่ได้นะ ปลูกยูคงยูคาในนิดหน่อยๆปลูกผักผลไม้ปลูก สวนผสมอะไรพวกนี้ก็ ขายกันในหมู่บ้านเนี่ยก็พอได้ แลกเปลี่ยนกันไป สะออนแถวนี้นะครับเขาแบบเขามีที่มีทางเยอะแล้วก็ที่มัน ชุ่มน้ำเนาะย่านนี้มันไม่ใช่ไกลน้ำเท่าไหร่นะมีน้ำ มีแหล่งน้ำมีแบบ ปลูกอ้อยปลูก ยางพาราได้ปลูกข้าวได้ ไปทางโน้นก็เป็นแหล่งน้ำเลยฮะน้ำท่วมเหมือนที่ผมเห็นนี่แหละเขาไม่อึดแหล่งปลาฮะจับปลากินหน้าร้อนหน้า หน้านี้เขาก็มีครับแหล่งปลา ชนบทอีสานใต้ของเราเนี่ยรีวิวพาชมยาวๆเลยครับ บ้านก็จะประมาณนี้ฮะ ภาคอีสานเราก็ประมาณนี้ทุกๆจังหวัดนะหลายๆจังหวัดก็จะประมาณนี้ไม่ว่าจังหวัดไหน อยู่ที่ว่าเออเขาแบบ จะพัฒนาถนนหนทางหรือบ้าน ให้ทันสมัยประมาณไหนนะครับ เนี่ยคุ้นๆร้านบ้านร้านนี้จำได้แล้วหมู่บ้านเนี้ย หมู่บ้านนี้ผมจำได้แล้ว โอ้ย ถึงสักทีนะโล่งใจว่าเห็นตรงนี้จำได้แล้ว ผมก็เคยมาขายขนมอยู่ครับ เคยมาขายขนมอยู่ครับในหมู่บ้านเนี้ย กับพี่สาว เนี่ยก็เคยมาซื้อของตรงนี้บ้านเนี้ยผมก็เคยมาซื้อของเขาเนี่ย เอ่อ ว่าจะถึงบ้านพี่สาวแล้วนะครับ